ค่ะ
ต้องนำอ่ะว่า
อยากรู้นะคะมาฟังค่ะ
วันนี้เป็นไงมั่งคะเดินทางไปกับลุงในเรื่องในเรื่องของขยะ
อยากรู้มาฟังค่ะ
อ๋อคือในส่วนขยะเนาะ
ค่ะ
คือในส่วนขยะนี่
จ้าจ้าจ้า
เขาก็เข้าใจว่าขยะน่ะมันเกิดได้ทุกที่นั่นแหละอยู่ที่บ้านของเฮาเนาะเขาก็ขอความร่วมมือคือให้เก็บใส่ถุงดำ
รู้แล้วค่ะ รู้แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มัดไว้อยู่ที่บริเวณบ้าน ทีนี้พอแต่ละบ้านมันมีหลายเข้าหลายเข้าก็สืบเนื่องจากว่าก่อนนั้นเนี่ยไทยบ้านนอกนี่ไปงานศพของแม่พี่พิรวันที่พิษณุโลก
ค่ะ
โค้งไปปุ๊บ
โอ้
กว่าจะกลับมาได้ก็โค้งมาปิ๊อีกบ้านนี่พอกลับมาบ้านนี่เขาก็ไปมอบถุงยังชีพอยู่ที่อำเภอ
ขอนแก่น
โนนไทย
อ่านนทไทยโคราชเนาะโคราชโคราชก่อน
อยู่ที่โคราช ไปโคราชกลับมา กลับมาเรียบร้อยแล้วก็ไป
สกลต่อ
สกลต่อมาจากสกลไปผู้
ขอนแก่นอีก
อ่าชนบทขอนแก่น
อ๋อ
กลับมาก็จะได้อีกสองมื้อ
ค่ะ
สองมื้อมื้อแรกก็พักผ่อนมื้อสองก็โอเคมื้อนี้เป็นมื้อที่สาม
ค่ะ
นะครับก็เลยรวบรวมขยะต่างๆมานะครับทีนี้ในส่วนขยะที่ผ่านมาตลอดไทยบ้านนอกก็คือจะทำคือสาเหตุที่นำขยะไปตรงนั้นเพราะว่าเป็นการจัดเก็บขยะที่ถูกต้องตามหลักสุขลักษณะอนามัย
อืม
เพราะขยะมันก็มีหลายส่วนเนาะขยะที่เป็นมลพิษขยะที่ย่อยสลายได้
อืม
ขยะที่บ่ย่อยสลายก็มีอ่าเอาก็นำขยะตรงนั้นมารวบรวมกันแล้วก็จะเอาไปที่อื่นมันก็ไม่สะดวกเขาก็เลยเอาไปสู่สู่จุดที่เขารับผิดชอบโดยตรงหน้าที่ของเราคือไปส่ง
อ๋อ
เนี่ยขยะไปส่งตรงนั้น
เหรอคะ ไปส่งเมืองนั้นแล้วมันเป็นได้เลยค่ะพี่ไทยบ้านนอก
นะครับ ทีนี้ตรงนั้นเขาก็จะมีเป็นศูนย์เป็นศูนย์คัดแยกเขาก็จะเป็นมีรถแทรกเตอร์รถตักรถอะไรที่ก็ดันเข้าไป
อ๋อ อืม
ไปบีบน้ำออกทำเป็นก้อนเป็นพลาสติกเขาก็แยกกันไปแต่ส่วนใดที่เขาไปฝังกลบเขาก็มีของเขา
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นพื้นที่ประมาณร้อยกว่าไร่นะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับเทศบาลนครสกลนครนะครับที่เพิ่น
อืม
เป็นเจ้าของพื้นที่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามีการจัดเก็บที่ถูกต้องแล้วปัญหาต่างๆผลกระทบที่จะเกิดตรงบริเวณนี้
อืม
อ่ามันก็จะไม่มีตามมาเพราะเรานำไปถูกต้องแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นมันก็โอ้เดี๋ยวเป็นมลพิษเป็นนั่นเป็นนี่มัน
เออแล้ว
อย่างน้อยเราก็ได้ได้ช่วยแบ่งเบาภาระ
แล้ว
เนาะ
ลุงพันธุ์
ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ที่บ้านของคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตน
เอ่อลุงพันธุ์ แป๊บหนึ่งคือแม่โจ้อยากให้ลุงพันธุ์บอกว่าอยากให้พวกเราเหล่ายูทูบเบอร์นี้
อืม
อ่าช่วยกันแยกคัดคัดแยกขยะเนาะใช่ไหมมันจะมันจะเป็นการดีใช่ไหม
ครับผมก็ คือในส่วนหนึ่งเนาะก็ถ้าสมมติว่ามันทำได้เนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าทำได้ก็คือขยะที่อยู่ในถุงดำแล้วนะมันจะสะดวกในการจัดเก็บ
ค่ะ
เราก็อาจจะแยกถุงพลาสติกก็ใส่อีกถุงนึงไป
อืม
อืม
หรือว่า
ขวดพลาสติกก็แยก
เศษอาหารก็ไว้แบบนึงไปมันก็จะมีอยู่สามแบบเนาะอัน
อืม
ค่ะ
นั้นมันมีพิษเขาก็แยกออกไป
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเราเอามาใส่ใน
อืม มองเดียวกัน
เป็นตาข่าย เอาเป็นตาข่ายเนาะ
อ๋อเป็นตาข่าย
เป็นตาข่ายเป็นที่ว่านะมันก็ต้องไปเก็บใหม่อีกต้องอะไร
อ๋อ
ค่ะ
อีกมันก็ต้องล้นต้องเหลือ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละคนรับผิดชอบที่แต่ละ
รับผิดชอบตัวเอง
เออรับผิดชอบตัวเองแล้วเรียงไว้
อ่ะ
ค่ะ
เออตัวนี้เป็นถุงพลาสติกเด้อตัวนี้เป็นนั่นเป็นนี่
อ๋อ ค่ะ
เวลาเขาไปเก็บนี่
จะง่าย
เวลาเก็บมันก็จะสะดวกกับเขา
แม่น
เพราะว่าอ่าคนทิ้งนี่เยอะนะแต่ว่าคนเก็บนี่จะน้อย
อือฮึ
ค่ะ
แมนแมนพี่แมน
มันบ่มันบ่สมดุลกันนะ
ค่ะ
ค่ะแมนพี่แมน
อ่าแล้ววันนี้บางท่านก็อยากช่วยเราอยู่อยากไปด้วยอยากอะไรด้วยแต่ว่า
อืม
พอไปตรงนั้นแล้วคือมันมันอยู่เป็นศูนย์อ่าเก็บขยะเนาะมันก็อาจจะมีกลิ่นบ้างมีอย่างไรอย่าง
ค่ะ
เหม็นบ่อยากไป
เออแล้วก็อีกส่วนหนึงก็คือเรื่องสุขภาพนำนะ
ค่ะ
ค่ะมี
ทุกคนอาจจะอยากทำแต่ว่ามันก็หลายอย่างอย่างขี้ตมอย่างไม่ยังนี่
อ๋อ
เขาขึ้นรถเขาไปตรงนั้นมันกลิ่นมันติดตัวติดร่างกายนะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งมันจะหอมหวนแล้วก็นัวมากๆเลย
โอ๊ย
<laughs> หอมหวนแล้วก็นัว
เออเขาว่าอย่างนั้นซะ
หอมหวนนัวคือปลาแดก
มาก
เออ
นี่บ่พี่ไทยบ้านนอก
อ่า
ๆเอา
นะครับน้ำกับคุณอุ้ยรู้อยู่คือน้ำปลาแดกต้มนี่
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
รับผิดชอบ
คือเพราะฉะนี้ล่ะ
ค่ะ
ก็คือจะขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์เนาะ
ก็ทุกคนทุกคนขอความร่วมมือ
เนาะขอความ
ค่ะ
จากพี่น้องของเราก็คือถ้าเป็นเศษอ่ะแล้วก็ถ้าสมมติมันอยู่ในถุงพลาสติกอะนะน้ำที่มันอยู่ในขวดนะในกาแฟกันแล้วก็ขอความกรุณาคือ
อนุเคราะห์เนาะ
เททิ้ง
เทมันออกเนี่ย
เทออก
อ่า
เพราะเวลาเอาขึ้นรถนี่มันมันไหลย้อยไปนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลี้ยวไปมันเป็นทางอยู่เพราะว่าโอโยกกับจะคักบันไดนะ
ค่ะ จังไดกะที่ต้นศาสตร์ให้ปนนอกเลยเด้อ
ครับผมก็อยู่น้ำกันนี่ละเอากัน
พี่ไทพี่ไทยบ้านนอก ถ้าแยกขวดน้ำขวดอิหยังออกได้ก็ขายได้เนาะเราก็แยก
ค่ะช่วยกัน ค่ะ
เออใน
ใส่
ถ้าเป็นไป
ส่วนนั้นก็คือ
ถุงไว้
ได้ ถ้าเป็นไปได้คือแยกไว้ทิ้งเองก็ได้
ค่ะ
เออก็ก็เอาที่เขาสะดวกแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าเขาแยก
ถ้าเป็นไปได้นะ
คือคือมันก็มีหลายอย่างเนาะอยู่ในหัน
ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดแรง
แล้วสำคัญที่สุดเนี่ยบ้านนี่พอมันผ่านหนึ่งวันสองวันสามวันไป
แมน
ปกติผมก็จะให้มันครบสักสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งอย่างไม่ได้นะ
แมนค่ะแมน
ค่ะ
วันนี้พอมันผ่านไปเนาะมันก็จะมีอ่าเรื่องหนอนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อุ๊ย หลาย
เออหนอนก็บ่แม่นตัวน้อยๆนะตัวบ้อกใหญ่นี่เออมันเห็นแล้วมันหูย
เท่าควายตู้
เออ
ตัวตัวตัว
เลยเนาะ
อ่า
ตัวเท่านี้
เออแม่นเอามาทอดกรอบจะว่าแซ่บมา
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ๊ย
โทกับประจักเออ
แมน
ไต่ยั้วเยี้ยเลยนะ
ทีนี้ก็คือหนอนเนี่ยพอมันก็มีกลิ่นนะป่ะนี่
ค่ะ
มีกลิ่นแล้วมันก็มีน้ำย้อยน้ำป่ะนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บตั้งแต่ตอนแรกเห็นไหม
ค่ะ
มันก็ตอนมันมีกลิ่นไม่มีกลิ่นแล้วก็จะสบายใจแล้วแต่พอมันเปียกมันแสะมันก็บ่อยากจับได้ป่ะนี่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องยูทูบเบอร์เรามีแต่คนน่ารักมีแต่คนสะอาดสะอ้านมีแต่คนสวยแล้วก็หล่อเรากันทั้งนั้นเลย
ค่ะ
สำคัญที่สุดจิตใจดีเพียงแต่เราได้พูดได้คุยแล้วก็โอเคเข้าใจกันแล้วมันก็โอเคนะ
ก็เลยไม่มีคนจับ
อืม
ว่าเราต้องอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ก็เหมือนบ้านของเราไหนเรานอนอยู่ที่นี่เรากินอยู่ที่นี่เราทำงานอยู่ที่นี่
ค่ะแม่ อืม
เพราะฉะนั้นอันสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้ก็ทำไปเลย
เนาะคนละไม้คนละมือเนาะพี่
เออครับมันจะคิดอะไรหลาย
ค่ะแมน
เงินนะทุกคนอยากได้
ค่ะ
นะครับแต่การอยู่ร่วมกันบางทีหรือว่าความรักความจริงใจนี่มันก็ มันไม่ได้จำเป็นที่เงินเสมอไปนะในความคิดเห็นของนายบ้านนอก
ค่ะ
เงินมันหายากแต่บ้านนอกก็อยากได้คือกัน แต่สิ่งที่หายากกว่าเงินคือน้ำอกน้ำใจความจริงใจที่เรามีต่อกันความหักแพงแบ่งปันใจเพื่อนใจตัวใจเขาใจเราอะนะ
ค่ะ น้ำใจ นะคะ อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบอก
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอย่างคุณลุงคุณป้านี่เพื่อนก็มีหลายเรื่องที่เพื่อนต้องคิด
ค่ะ
ลุงพลป้าแตนนี่ไม่รู้อะไรต่ออะไร
ค่ะ
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของเพื่อนได้บางสิ่งบางอย่าง
อืม
ค่ะ
นะครับ เราก็ทำไปเลยในสิ่งที่ดีที่งามอ่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะเพราะว่าพี่น้องยูทูบเบอร์เราก็อยู่ที่พื้นที่อ่าอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่ต่างประเทศก็มีนะครับก็แต่ละท่านแต่ละคนที่อยู่ในสายของคุณลุงคุณป้าเพื่อนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่ดีกับเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราหรือว่าทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนเพื่อนก็จะได้ลดปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
สมมติถ้าเขาเป็นคุณลุงเพื่อนอ่ะเป็นคุณป้าเพื่อนนี่ลุงพลป้าแตนนี่เพื่อนยูทูบเบอร์ติดตามชีวิตเพื่อนมาจักปีแล้วนี่ เพื่อนบ่เคยถามมาโอ้ยค่าตัวค่อยดีเพื่อนไม่เคยถามนะตามที่ผมเห็นมานี่
จะสองปีแล้ว ค่ะแม่น
ไม่ได้เคยถาม แต่เพื่อนเป็นห่วงเราตรงที่ว่าครบแล้วว่าแปดนาทีนะ
ไลฟ์สด
แม่นบ่ครับผม
ไลฟ์สดเลย
อ่าก็จะถามว่า
ขอบคุณค่ะ พี่ไทยบ้าน
ครบ
ที่
นอกค่ะ
แล้วบ่แปดนาทีนะ
เป็นห่วงเรานี่คือครบแปดนาทียังบอก
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะพี่ไทยบ้านนอก
คนนี้บอกว่าของค่อยเจ็ดนาที
โอ้ยข่อยนึก
อ๋อ
แล้ว
ว่าห่วงยังแต่ดอก
ค่ะ
เหลืออีกนาทีเดียวเพราะว่า
ห่วงแปดนาที
บ้านนอก
อ๋อเราเข้าใจผิด
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
อ่าจบละ
บางบาง
อ่าคนนี้เหลือ เหลือนาทีเดียว
ค่ะ
จะครบแล้วแปดนาที
อันนี้ก็ยังไม่ครบ
กูนั่นพันมัน ค่อยเดียวมาค่อยเดียวเพราะว่า
จ้า
ก็พูดถึงลุงใช่ไหมนี่
อ๋อ
โอ
ให้ค่อยเนี่ยค่อย้ยังไม่ได้จังนาทีเพราะว่า
ยลุงพันธุ์
ก็เลยต่ออีกเนาะ
ผมก็งงหมด
เอาไปเอามาแปดนาทีแล้วผู้นี้ยังบอกฮอดแปดเพราะนั่นแปด
เครื่องมือเครื่อง
ชอบฟังลุงพันธุ์พูดจังอ่ะ
แปดแปด เอาไปเอามาแล้วก็นั่งอยู่หันแล้วเอาอย่างนั้นแล้วแทนที่จะแปดนาทีแล้วก็แยกกัน
เป็นเป็นชั่วโมง
แม่น
เหนื่อยก็ไม่ได้เข้าพักผ่อนเลยเนาะ
เอาลองคิดตามความเป็นจริงเพิ่นตื่นมาแต่เช้ามันบอก
ค่ะ
โอ้ค่ะ
เพิ่นตื่นมาแต่เช้ามันบอกยูทูบเบอร์เขาวู้ไปแล้วหน้าบ้าน
สังสังเกตดูหลายรอบแล้วค่ะ
อ่า
ไม่ได้เวลาพักผ่อนเลย
ร้อยคูณร้อยพันคูณพันไหน
เออ
ความเร็วนะ
เร็วไหม
เออยูทูบเบอร์นี่มันไม่ธรรมดานะ
เร็วมาก เออ
โอ้จ้ะ
เอาไปแข่งกันสักมื้อลองมึง
ซุปเปอร์ค่ะซุปเปอร์ซุปเปอร์สายลุงพล
เออ จับกล้องได้โอ้ยอย่างอื่นนี่ทิ่มไม่หมดเลยอ่าตอนนี้อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของคุณลุงนะครับ
เข้าใจค่ะ
คุณลุงกำลังออกมากำลังขึ้นรถแล้วครับอ่า
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ทำเหมือนมากเลย
ถ่ายตั้งแต่เช้าผู้
อืม
ตอนนี้รอลุงกลับบ้านฝึกนาฬิกาสี่ทุ่มมาแล้วลุงยังไม่มาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมลุงมาก็ถ่ายจนว่าง่ายตั้งแต่เช้าจนค่ำค่ำไม่พอแล้วนี่ค่ำแล้วนะสี่ทุ่มห้าทุ่มไหน ต้องรอถ่ายคุณลุงอีก
ที่ไหนออสเตรเลียครับ ใช่
แม่นบ่นี่ความเป็นจริง เราไม่ได้ว่าอันนี้เราคุยกัน
ค่ะ พี่ไทยบ้านนอก
อันนี้คือชีวิตจริง
ห่วงลุงมากไงห่วงลุงห่วงลุง
แม่ค้ามาซื้อกล้วยยังเรียกหาแม่ค้าอยู่แม่ค้าอยู่หน้าบ้านลุง
เพื่อความสบายใจ
แมน
ของ เอฟซี
คือชีวิตของคุณลุงเพื่อนเป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่ให้ความเมตตาแล้วก็ห่วง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ห่วงใยเราในเราไปลองคิดตามหลักความ
สวัสดีค่ะ